โครงการเนี่ยเนี่ยครับตำรวจอาสาผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ก็พอดีทางรัฐบาลนะครับ ท่านประกาศนโยบายท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ให้เมื่อต้นเดือนให้ผมกับท่านผู้ว่าไปประชุมที่หอประชุมกองทัพบก ไปลง เอ็ม โอ ยู ท่านท่านครูไหมครับ เอ็ม โอ ยู เหมือนไทยเขมรเลยเนาะแต่นี่ เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้การกับผู้ว่านะครับ เอ็ม โอ ยู คือความตกลงร่วมกันความเข้าใจร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องผนึกกำลังร่วมกันเนี่ยครับเหมือนเหมือนเนี่ยครับเนี่ย ผมทางทางตำรวจมาผนึกกำลังกับทางท้องถิ่นนะครับทั้งท่านนายกทางราชการส่วนราชการแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะที่สำคัญคือพวกเราทุกคนที่มาผนึกกำลังเพื่อ ทำให้ชุมชนปลอดยาเสพติด วิธีการเราทำไงครับ ผมน้อมนำนะครับ พระดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับคือการร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหานะครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบท่านบอกว่าท่านก็จะสืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีเนี่ยเราต้องทำต่อนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาอันนี้เป็นวิธีทรงงานของท่านทุกๆเรื่องใช้กับทุกๆอย่างร่วมคิดคืออะไรครับเอามาใส่เราเลยนะครับไม่ต้องพูดให้มันงงนะครับร่วมคิดคือนี่แหละครับ พอให้ความรู้ท่านแล้วปุ๊บวันเดียวนะครับได้ความรู้ไปเนี่ยเรื่องที่พูดพูดไปนะครับการจับการค้นการอะไรต่างๆนะครับนี้เราจะมาสู่การร่วมทำตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยจะขอให้ท่านขอร้องนะครับให้ท่านบอกว่าจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม ในบ้านยางเราเนี่ยทั้งสิบเก้าหมู่ซึ่งท่านมาหมู่ละสามคนห้าคนนะครับสิบเก้าหมู่เนี่ยมีที่ไหนบ้างตำรวจไม่รู้หรอกครับผมยิ่งไม่รู้เพราะว่าผมอยู่จังหวัดแล้วก็ดูทั้งจังหวัดไม่รู้ตำรวจที่นี่ตำรวจตู้ยามตำบลตำรวจอยู่ที่ดูแลตำบลเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนที่ท่านรู้ถูกไหมครับไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาร่วมคิดนะครับท่านเป็นคนชี้ให้ตำรวจบอกว่าตรงนี้น่าตรวจตรงนี้น่าไปดูตรงนี้น่าไปดูตรงนี้เป็นบ้านของคนนี้มันล่อแหลมแบบนี้ตรงนี้แอบส่งยาตรงนี้วัยรุ่นชอบมาแว้นกันตรงนี้ชอบมีคนมาทำผิดกฎหมายตรงนี้ในบ้านยางของเราท่านต้องร่วมคิดร่วม นะครับท่านจะเป็นคนบอกตำรวจนะครับสรุปแล้วว่าพอได้จุดแล้วเนี่ยทั้งสิบเก้าหมู่เนี่ยในตำบลบ้านยางเนี่ยต่อไปร่วมทำนะครับท่านก็ต้องเสียสละแล้วนะครับทีนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะสามคนสี่คนนะครับมาขึ้นรถตรวจกับชาวบ้านซึ่งท่านนายกเนี่ยท่านสนับสนุนรถตรวจนะครับท่านเลือกคนมาไม่ผิดนะครับท่านนายกหาเสียงให้เลยนะครับท่านนายกพรเรานะครับท่านเสียสละจัดงบประมาณจริงๆงบประมาณเนี่ยก็ใช้อย่างอื่นแต่เนี่ยมันเร่งด่วนท่านก็หาหางบจัดให้เราอบรมแล้วก็ เราได้ออกตรวจการออกตรวจคือไงครับคืนละสักสามคนห้าคนออกตรวจร่วมกับตำรวจไม่ใช่ให้ท่านตรวจเองนะก็เหมือนมันก็เข้าที่ท่านท่านเรียนมาใช่ไหมครับเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการออกตรวจเราสร้างความมั่นใจด้วยนะครับก็ออกตรวจก็คือที่ที่ท่านร่วมคิดเมื่อกี้ขั้นตอนแรกคือร่วมคิดนะครับถูกไหมครับที่ร่วมกันคิดเมื่อกี้ตรวจตามนั้นตำบลเรามีกี่จุดว่ามาเลยนะครับ นะครับก็ไปร่วมตรวจร่วมทำนี่คือร่วมตรวจนะครับร่วมตรวจอาจจะมีสิบ หมู่บ้านละสองจุดสามจุดนะครับสิบ ยี่สิบจุดสิบ ยี่สิบห้าจุดสามสิบจุดก็ว่าไปตรวจวนไปนะครับตรวจก็เอานอกเวลาทำงานท่านช่วงเย็นๆหัวค่ำอาจจะตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสักสี่ห้าทุ่มนะครับขับรถบนตรวจมีสปอตไลท์ส่องนะครับมีสปอตไลท์ส่องไปตามจุดที่ท่านว่าไปถึงบ้านถ้าเจอบ้านใครตรงไหนก็ลงไปทักทายพูดคุยหน่อย นะครับหยุดแล้วก็ลงไปพูดคุยสร้างความอบอุ่นใจ นะครับให้เห็นว่าเออบ้านยางเราจะเปลี่ยนแล้วนะผนึกกำลังชุมชน ปลอดยาเสพติด
เยี่ยมค่ะ ขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์นะคะพรหมทาค่ะท่าน